แถมแถมแถมนะฮะมีตังเราแถมให้นะฮะ
ยังไงส่งมาอีกได้เรื่อยๆนะครับ
อ่า
อยู่เป็นเพื่อนกันกับที่นี่อ๋อต้องบอกไปอย่างนี้ก่อนธีมจริงๆของพวกเราก็เป็นพวกแบบว่าดนตรีเก้าสิบ
เก้าศูนย์อ่านะ
พี่ๆเขาจะได้แบบเออรู้ว่าอ๋อมันต้องขอประมาณไหน
นะฮะ
<laughs> ลองดูนะครับถ้าเก้าสิบนี่น่าจะมีเยอะอยู่
หรือ ตามใจท่านนะถ้ามีตังเข้ามาเล่นให้หมดอ่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เน้นแต่ว่าลูกค้าชอบนะครับถ้ามีแนวไหนเราจัดได้เราจัดเลยนะครับ
เกิดมาก็เป็นคนหนึ่ง เมื่อก่อนก็เคยเป็นหนึ่ง ซึ่งไม่เคยสนใจ ใครอยากจะว่าอะไร ไม่รู้ไม่ดูไม่แคร์ อย่างเธอก็เป็นคนหนึ่ง ซึ่งมีหัวใจ แน่วแน่ ตั้งแต่เราคบกันก็เปลี่ยนพันแปร มันเคยมีความอ่อนแอในใจ อ่อนแอ เพราะรักเธอมากกว่า กว่าใครจะเข้าใจ หวาดกลัวสักครั้งที่เธอขัดใจ จะมาดีไป ก็เลยต้องยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจ กันบ้าง ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจึงต้องจากจึงพร้อมทำตามด้วยความยินยอม อ่อนแอ เพราะรักเธอมากกว่า กว่าใครจะเข้าใจ หวาดกลัวสักครั้งที่เธอขัดใจ จะมาดีไป ก็เลยต้องยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจกันบ้าง ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางจึงพร้อมทำตามด้วยความยินยอม ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางจึงพร้อมทำตามด้วยความ ยินยอม
อ่าอีกหนึ่งเพลงขอบคุณครับ <laughs>
ขอบคุณมากครับ